ก็จะมีปั๊มเลนโซ่หรือเอาง่ายๆเลยพี่สังเกตนะคะเลนโซ่เขาไม่ค่อยออกแบบล้อเหมือนใครนะคะอ่ะใครสนใจชุดนี้ราคาโปรโมชั่นพิเศษพร้อมยางสปอร์ต X นะคะปี 2021 นะคะ265 60 18 ราคาเพียง 30,900 บาทจ้านะคะย้ำกันอีกครั้งนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากแบบเป็นสายซิ่งจริงๆแบบ ติดดีเซนติมากติดแบรนด์มากนะเอาไปเลยค่ะพี่ดีเซนติยางไทยนะคะสายพันธุ์เมกาเลยเอาไปเลยเพียง 34,900 บาทเท่านั้นจ้าพร้อมดีเซนติปี 21 กันไปด้วยนะคะนะ
ถูกมากราคานี้
ถูกมากคือปกติเลนโซ่เคยขายให้ลูกค้าส่งต่างจังหวัดล่าสุดประมาณ 37,900 ได้แพงมากนะพี่แต่ว่าวันนี้พิเศษเลยจริงๆไลฟ์สดนะคะลดไปเลย 3,000 บาทนะ34,900 บาทนะเกือบขาย 20,000 อีกแล้ว
พี่ขอเป็น D1FC จ้ะบอกก่อนเลยนะว่าตัวนี้นะคะเป็นแม็กลายใหม่เลยนะคะพี่ D1FC นะคะมีให้เลือกนะคะโอ้โหแย่งกันขึ้นเลยนะคะแย่งกันขึ้น พี่คะซ้ายก็ดีขวาก็ดีเอาไงดีคะเนี่ย
ไงดีเอาตามรถพี่ที่ขับอยู่ <laughs> ของพี่เป็นกระบะตัวเตี้ยนะคะเป็นสเปค5รู114เชิญที่ขวามือเลยค่ะพี่หรืออาจจะเป็นซ้ายมือของพี่นะคะถ้าดูจากจอนะคะแต่ถ้าใครขับกระบะไม่ว่าจะเป็นอีซูซู หรือรถที่เป็นสเปค6รู139ก็ต้องมาเป็นตัวฝั่งนี้นะคะฝั่งพี่โบเลยนะคะต้องดูสเปครูด้วยนะคะ ถ้าเกิด5รู5ก้านนี่เลย6รู6ก้านนะคะ
เดี๋ยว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 อ่านคอมเมนต์หน่อย
นะคะมีคำถามนะคะ
2155517 Bridgestone RE 004เท่าไหร่คะ
ราคาเท่าไหร่จ๊ะพี่อ้อม
นะจ๊ะเราก็ถามกลับมานะคะ
<laughs>
2656517 Bridgestone สี่เส้นเท่าไหร่
ขออนุญาตตอบ 265 657 Bridgestone นะคะตัวดูเลอร์ D684 เพียงเส้นละ 4,300 บาทเป็นยางปี 2021 นะคะใครพร้อมติดตั้งในไลฟ์สดใครมาจากไลฟ์สดวันนี้ลดไปเลยให้ 17,000 ถ้วนถ้าเราสู้ได้เราสู้เลยจ้ะพี่นะคะหนูอยากดูแลพี่มากๆนะคะส่วนมากลูกค้าก็จะจบที่เราเพราะว่าเราถูกที่สุดนะคะถ้าเกิดราคาไม่ถูกใจลอง inbox มาคุยนะคะพี่ถ้าเกิดเจอที่ไหนถูกกว่าพี่แคปหน้าจอมาเลยจ้ะพี่นะคะแคปหน้าจอหลักฐานมาเลยว่าร้านไหนขายถูกกว่านะส่งมาให้เราที่ปนส.กรุงเทพ10260นะคะเขตสวนหลวงแขวงสวนหลวงนะคะ1129ถึง1133นะอ่ะ สนใจตัวไหนสอบถามได้นะคะรอราคา 215557 RE 004สักครู่นะคะพี่อ้อมกำลังไปดูราคาให้
2155517อ้อมพูดเลยก็ได้มาอยู่กับตัวอ้อมนะ
สำหรับ RE 004 นะคะพี่จากที่คุณพี่ถามเมื่อกี้เนาะ004 เนาะ เชื่อ ราคา
เจมบอลไปอีก
ราคาโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ เส้นละ 4,999 บาทจ้ะ
999 บาทนะคะ คุณพี่คะอ่ะมาบอกสเปค D1 FC กันบ้างดีกว่านะคะพี่ ถ้าเป็น 6 รูนะคะ สเปคอยู่ที่หน้า 9.5 หลัง 10.5 นะคะ เป็นสเต็ปนะคะหน้าหลัง แต่ถ้าเป็น 5 รูนะคะ จะเป็น 9.5 ทั้ง 4 วงนะคะ วันนี้นะคะเรามาจัดโปรพร้อมยัง Neo Sport X นะคะพี่ 265648 สำหรับกระบะตัวสูงอ่ะวันนี้นะคะ น้องจ๊อบแจ๊บจะเปิดราคาเท่าไหร่คะ
เปิดเท่ากันไปเลยพี่ เปิดเท่ากันกับ D1SR ไปเลย
แต่ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะ
รุ่นใหม่ก็ช่าง เราเปิดให้ราคาถูก เรายอมโดนเลนโซ่ด่า
ก่อนที่เลนเซอร์ด่า เจ๊น่าจะโดนไล่ออกก่อน
ใช่นะคะอ่ะตัวนี้นะคะแม้จะเป็นลายใหม่ล่าสุดเราก็ไม่ขายแพงค่ะพี่ ขายเท่ากันเลยกับ D1SR แล้วถามว่าถ้า D1SC กับ D1FR ตัวไหนน่าเล่นกว่ากัน แล้วแต่คนชอบ SR ก็ลายในตำนานสวยแตกต่างกันไปค่ะพี่นะคะ ชอบแบบไหนจัดแบบนั้น เพราะราคาเท่ากันคุณภาพเดียวกันเกรดเดียวกัน ตอนนี้ดูที่ว่าชอบลายไหนเลยนะคะย้ำอีกครั้งราคาพิเศษนะคะ 265 60 18 Leo Sport X นะคะ ปี 2021 ไม่ว่าจะเป็น D1FR หรือว่า D1FC นะคะ6รู139 เอาไปเลย 30,900 บาทเท่านั้นจ้ะหรือถ้าพร้อมดีเซนติก็ 34,900 จ้า
หรือว่าจะมาดูของจริงหน้าร้านก่อนก็ได้นะคะ หน้าร้านเรานะคะอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ระหว่างซอย 41 กับ 43 อยู่ก่อนถึงซีคอนสแควร์นะจ๊ะ
วันนี้นะคะ อยู่ตรงหน้าพี่เรียกลายว่าเลนโซ่เหมือนเดิมเรียกว่าลาย D1S R R นะคะ R สองตัวค่ะพี่เบิ้ลเบิ้ลนิดนึงนะตัวนี้ก็เป็นลายใหม่ถามว่าท็อปยังไงท็อปตรงที่มันเป็นล้อเบาด้วยนะคะ มันเบามาก ยกมือเดียวได้นะคะ นี่นะคะ
โอ้โห ขอนิ้วก้อยได้ไหม
บอกเลย นิ้วก้อยถ้ามันหล่นมาพี่โบต้องรับผิดชอบ <laughs> อ่ะตัวนี้ ถ้าเกิดพี่คนไหนสนใจปักไว้รัวๆไม่ซื้อวันนี้ซื้ออีกทีปีหน้า ไม่รู้ว่าจะมีของหรือเปล่านะคะ ปักเอาไว้ก่อนได้ เงินเดือนออกอยากใช้เงินนะคะเดินมาที่เรานะคะ หมดแน่นอนมีเท่าไหร่หมดเท่านั้น <laughs> อ่ะขับมาก็ได้
รถมาไม่ได้เหรอ
ขับมาแล้วมีข้อแม้ว่าต้องเอาล้อจากร้านเรากลับไปด้วย นะคะ
สำหรับคำถามนะคะว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหน ร้านตั้งอยู่บนเส้นถนนศรีนครินทร์ระหว่างซอย 41 ถึง 43 ครับพี่
อ่าฮะ
อยู่ฝั่งเดียวกับห้างซีคอนเลยถ้าขับมาจากเส้นบางกะปินะขับตรงมาก่อนถึงห้างซีคอนประมาณ
อ่าฮะ
1 กิโลเมตรจ้า แต่ไม่มีปัญหาอะไรครับพี่ แค่พี่ยกหูโทรถามทางพวกหนูพร้อมตอบเลยจ้า
ไม่ใช่ GPS ก็หลงได้
ใช่
<laughs> หลายคนอาจจะเลยร้านเราไปร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่นะคะพี่เลยปั๊มบางจากมานิดเดียวประมาณ100 เมตรนะคะ ก็จะเจอร้านเราแล้วนะคะ อ่ะตัวนี้บอกสเปคกันนิดนึงนะคะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่คนเล่นเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอันที่หนึ่งมันเป็นล้อเบานะคะล้อเบาตัวนี้คือแบบทีเด็ดเลยนะคะพี่ลายนี้ก็ถามว่าใหม่ไหมก็ใหม่อยู่นะคะใหม่อยู่แปลว่าไม่ใหม่นะอ่ะใหม่นะคะพี่ใหม่นะอ่ะตัวนี้ก็เหมือนเดิมรับประกันโครงสร้าง10 ปีประกันสี2 ปีสเปคนะคะพี่เป็น9ครึ่งทั้ง4วงออฟอยู่ที่บวก5 ใส่ไปเลยพี่ตัวสูงใส่ไปเลยค่ะพี่จะใส่ไปยังไงก็ใส่ไม่ล้นนะคะยัดเข้าไปข้างในเลยนะคะอ่ะชิดในนะคะชิดในนะคะตัวนี้ก็มี2สี
ถูกต้อง
มีดำเงา
แล้วก็
ล่องเงาแล้วก็มีดำ
น้ำเงาขอบทอง
เงาขอบทองนะคะ
ใช่
มี2สีเลือกได้เลยพี่ตามใจชอบชอบสีไหนก็ชอบสีนั้นก็เลือกเอาอันได้เลยนะคะที่สำคัญตัวนี้ แถมน็อตไปด้วยฮะ
นี่ให้ดูน็อตนะคะ
exclusive มากพี่โบนะคะน็อตตัวนี้ก็เป็นแบบน็อตเลนโซ่นะคะมีบล็อกให้ด้วยสี rainbow นะจ๊ะแถมไปเลย24ตัวนะคะ
ที่บอกว่าน็อตอะเขามี CNC
CNC ว่าเลนโซ่นะคะ blogger beauty blogger มือปิดข้างหลังนะโอเคบังหมดแล้วจ้ะ <laughs> นะใครซื้อชุดนี้แถมฟรีน็อตสี rainbow นะคะ CNC ว่าเลนโซ่มีบล็อกให้นะคะ24ตัวไปเลย ฝาดุมด้วยนะคะฝาดุมนะคะแถมไปเลยทั้ง4ตัวนะคะมากับเซตไหนนะคะบางคนใจชอบ D1SR เฉยๆแต่อยากได้ดุม D1SR ไม่ได้นะคะ ไม่ได้แยกนะคะใครสนใจสอบถามกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะจ๊ะพี่อ่ะสอบถามแม็กก็ได้สอบถามยางก็ได้จ้ะพี่จ๋านะคะคอมเมนต์มาเลยได้ทุกไซส์นะคะมีทุกยี่ห้อ แม็กเรามีหลายแบรนด์นะพี่คอสมิกเลนโซสอบถามได้เลยวันนี้เรามาเอาโปรเลนโซให้กระแทกไปเลยนะรอดูของคอสมิกได้เลยย้ำกันอีกครั้งนะตัวนี้นะพี่ D1SRR นะคะงานแท้เลนโซนะคะ
มีคำถาม
ออฟเซ็ตอยู่ที่บวก5กว้าง9ครึ่งทั้ง4วง6รู139ราคาโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ ราคาโปรโมชั่นเริ่มต้นอาจจะสตาร์ทขึ้นมาแพงกว่าเดิมนิดนึงแต่อย่างที่บอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเพราะว่าอันที่1เป็นล้อเบาอันที่2มีดุม rainbow แถมให้อันที่3มีน็อตเลนโซ่สี rainbow แถมให้อีกเริ่มต้นราคาพิเศษเพียง 31,900 บาทเท่านั้นพร้อมยางสปอร์ตเอ็กจ้า
คู่ดีสติยางไทยนะคะ จะอยู่ที่ 35,900 บาทพอค่ะพี่ โอ้โห พี่คะ บอกเลยนะว่าช่วงนี้ใครจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะคะ ลองมาเลือกที่ร้านเราก่อนได้นะจ๊ะพี่ ไม่ได้มีแค่นี้นะ ลายอื่นๆก็มี ไม่ว่าจะใส่เก๋งใส่กระบะนะคะ ได้หมดเลยจ้า อ่ะมาตัวสุดท้ายบ้างกว่า ตัวนี้นะคะบอกเลยนะว่าเป็นตัวฮิตสุดฮอตนะคะพี่แบบว่า เป็นตัวแบบฮิตในตำนานคือมี10ก็หมด10มี100ก็หมด100นะจ๊ะลายนี้เลย D1SL นะคะคอ18นะคะพี่มีให้เลือกนะทั้ง5รู114ใส่กระบะตัวเตี้ยหรือจะเป็น6รู139นะคะใส่กระบะตัวสูงนะจ๊ะอ่ะ มาด้วยสเปคนะคะพี่ขอบ18นะคะหน้า 9.5 ออฟ 25 หลัง 10.5 ออฟ 30 นะคะพี่หนูบอกเลยนะว่าตัวนี้นะคะมาด้วยสโลแกนออฟลึกแต่ไม่ล้นนะคะพี่ออฟลึกแต่ไม่ล้นนะจ๊ะวันนี้มาพร้อมยัง ราคาเบามากเท่าไหร่บ้างคะน้องจ๊อบแจ๊บ
ราคาพร้อมยางเริ่มต้นนะคะ Sport X นะคะ ปี 2021 ราคาเพียง 31,900 บาทเท่านั้นจ้า ก็คือแล้วแต่คนชอบบางคนไม่ได้ดูว่าล้อเบาไม่เบา แต่ชอบ D1SL อ่ะ ใจมันรักนะคะ ก็จัดเลยพี่ หรือจะเอาพร้อมดีเซนติก็ 35,900 บาทเท่านั้นจ้า ย้ำกันอีกครั้งนะคะพี่ราคาของร้านเรานะคะบอกได้เลยว่าถ้าเกิดไม่ถูกใจ inbox เข้ามาคุยไม่ว่าจะเป็นแบบ inbox ทางเพจทางไลน์หรือจะโทรมาหาเซลล์แต่ละคนก็ได้เบอร์ร้านก็ได้โทรมาต่อรองราคาได้เลยค่ะถ้าเจอที่ไหนถูกกว่าแคปหน้าจอมาเป็นหลักฐานให้เราดูหน่อยนะคะว่าเราขายแพงกว่าที่อื่นนะเราก็จะไม่ถ้าเกิด เป็นหลักฐานหน่อยว่าอุ๊ยน้องขายแพงกว่าที่อื่นนะอะไรเงี้ยแคปหน้าจอมาเลยนะคะเราพร้อมสู้ทุกราคาถ้าขายได้เราขายให้